สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ อ๋อก่อนอื่นเลยยังไม่ได้บอกเลยนะว่า ว่า วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Ball Legends นะครับ ทุกคนอาจจะแปลกๆว่ามันเกมอะไรนะครับ เป็นเกมดีอยู่นะ มันอยู่นะผมว่า แต่มันก็ไม่ใช่เชิงมันอ่ะ มันเป็นการเดาใจมากกว่านะ มันใช้ประสบการณ์แล้วก็ ฝีมือเยอะอยู่นะ แล้วเกมนี้ก็สายฟรีก็เกิดง่ายครับ ปั้นได้เรื่อยๆครับ ปั้นตัวอวย กาชาถามว่าเกลือไหมก็ มันแล้วแต่ดวงอะนะ สำหรับผมก็ไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่มั้ง <laughs> โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มโกคู Ultra Instinct นะครับ ใช่ไหมโกคูอัตตนิยมหรือเปล่า นั่นแหละ มันเป็นตู้ครบรอบสี่ปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ไหนว่าโกคู Ultra Instinct เอออยู่ทีมไหนวะ ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วเอาจริงนะ ผมได้มาที่หกดาวนะ แต่ขาดอีกประมาณ ตัวหนึ่งผมก็จะขึ้นเจ็ดดาวแล้ว วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกันไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า <coughs> จะได้มาดูด้วยว่ากาชาเกมนี้มันเกลือหรือเปล่านะ ผมว่ามันค่อนข้างเกลือเลยนะ ตู้นี้เลยไหม ตู้นี้ใช่ไหม น่าเป็นตู้นี้แหละ ผมขอดูเพื่อความแน่ใจก่อนแล้วกันว่า เผื่อมันจะ ไม่มีหรือเปล่า โอเค มีอยู่ตู้นี้นะ กูเสียเงินฟรี เอาจริงเกมนี้มันก็ดีอยู่นะ เพราะว่าผมไม่ต้องใส่เพลงนะ ว่าเกมมันมีเพลงให้อยู่แล้วมั้ง เออว่ะ เสียงเพลงจะไม่ดังเกินไปหรือเปล่าวะ ขอทดลองก่อนแล้วกันนะแป๊บนึง เอาจริงเพลงเกมนี้โคตรมันเลย ไม่ใช่เพลงเกมนี้ดิ เพลงดราก้อนบอลนะ โอ้เป็นแบบ อะไรที่มันมากนะ แล้วแบบโกคู Ultra Instinct อ่ะ ผมว่ามันใช้ได้ยาวๆนะ มันเป็นตัวอวย ตัวร่างเก่งสุดของโกคูในการ์ตูนแล้วมั้งนะ ไม่ทำไม่ได้แล้วครับผมว่า จะดูตัวละครใน ไอ ดี ผมก่อนไหม มาดูก่อนสักหน่อยแล้วกันไหม
こっからが本当の勝負だ。
โอเค อยู่ตรงไหนวะ เออเนี่ย character list นะ นี่มันก็จะมีประมาณนี้นะ อันนี้เรียงตามระดับความหายากนะ ตัวที่หายากที่สุดในรหัสผมก็น่าจะเป็น โกจิต้านะ โกจิต้าร่างซูเปอร์ไซย่า ก็ตัวจะประมาณนี้ ผมไม่รู้ว่าจะปั้นตัวไหนยังไงดีนะ ผมก็เล่นมาสักพักมันก็ไม่รู้จะปั้นตัวอะไรนะ ก็ปั้นตามตัวอวยแล้วว่าตัวที่คนเขาบอกว่าเก่งๆ meta แล้วกันนะเนี่ยประมาณนี้ Legend Limited ก็มีไม่ค่อยเยอะนะผมว่า อืม ประมาณนี้ ตัวที่เหลือก็ไม่ใช่อะไรแล้ว ก็เป็นคลาส อี เอ็กซ์ กับ ฮีโร่ธรรมดา โอเค มันก็มีตัว สปาร์เกิลตั้งหลายตัวแหละที่ผมยังไม่ได้ไม่ใช่สปาร์เกิลดิ
こっからが本当の勝負だ。
สปาร์กิ้ง ไป พร้อมเกลือหรือยัง หรือคลิปมันจะยืดเยื้อยาวๆ แต่ผมผสมคงไม่ได้ไม่กี่โลครับ ได้ไม่กี่ step ก็จะค่อยๆเปิดแบบลุ้นๆไปแล้วกันนะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหม เช็คก่อน เช็คก่อน ก็เสียเงินฟรี โอเค สามวันสุดท้ายพอดีนะ ไป กดเลยแล้วกัน yes เพลงอย่างมัน โหลดกี่ครั้งเนี่ย สองสอง เฮ้ย โหลดเยอะอยู่ โหลดเยอะอยู่ มา มันไม่ค่อยมีอะไรอะ ยานอวกาศตกเยอะนะ โอ้เป็นร่างธรรมดาเลย ฮ่า เกลือปะเนี่ย ชนะหรือแพ้ แพ้อีก เบจิเวจิต้ามาช่วยปะโอเค แพ้ โอเค เกลือ กากเกิน เอ้ย ม่วงเยอะ ม่วงเยอะ
もう容赦しない。
โอเค เราข้ามไปดูโอเค ไม่มีของดีแม้แต่สักอัน โอ้ย โลแรกก็ ล้างไม่ดีมาแล้วว่ะ งานหยาบแล้ว มาครับ step ที่สาม เจ็ดร้อย ไป โอ้ย เฮ้ย โหลดเยอะไหมโหลดเยอะไหม โอ้ย จะเกลือเปล่าวะ โห ถ้าไม่เกลือนี่ผมขิงได้เลยนะ เกมนี้ค่อนข้างเกลือ โอ้โห ลูกเดียวมาแล้วครับประมาณนี้ เฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าหนึ่ง ชนะไหม เสมอ โอเค ขาเมหาเมห้า เฮ้ย โดนเต็มเต็ม ปกติมันต้องมีเวจิต้ามาช่วยนะ มันถึงจะได้ของดีนะผม ส่วนใหญ่อะความรู้สึกผมนะ นั่นเป็นยังเป็นดาวนาเมกเลย เฮ้ย มาแล้วป่ะ โอ้โห เซลล์อีกแล้ว เฮ้ย มาอีกอันนึง โอ้ย โกฮัง โอ้ไม่มีอะไรดีแล้วมั้งเนี่ย โอเค หมดแล้ว โอ้ยทำไมมันเวลามันผ่านไปไวจังวะ เฮ้ย ไม่เวลาให้เราดีดีใจหรือเสียใจเลยอ่ะแบบมันเสียหายไปเลยอ่ะแบบ ยิ่งกว่าโดนคามุยคือแบบโอ้ยเงินมันหายไปเลยว่ะ มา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  อันต่อไปน่าจะเป็น step สุดท้ายหรือเปล่า เฮ้ย step ที่หกฟรีเหรอ มาดิ step step นี้ อ๋อ ผมต้องไปหาเพชรเพิ่มไหมผมจะกด step ห้า step หกฟรีใช่ไหมโอเค มา เอ็กซ์ or higher การันตีมา การันตีเกลือดิอย่างเงี้ย โหลดเยอะไหมโหลดเยอะไหม ขอร้อง ขอร้อง โอ้ย เฮ้ยโหลดเยอะโหลดเยอะ โหโหลดทุกอันเลยมั้งเนี่ยของดีก็ ของแบบโกคู
やるしかねえか。
โอ้โห อันเดียวอะ ไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่าด้วย เดี๋ยวมันดาวนาเมกอยู่ด้วย โอเค น่าจะเกลือนะรอบเนี้ยเฮ้ยซูเปอร์ไซย่าว่ะ อ้า ชนะหรือแพ้ มีจิต้ามาช่วยอ่าเสมอโอ้ย
俺の糸で絡めと。
ม่วง ม่วง โหนี่มันการันตีม่วงรัวเหรออ๋อม่วงทุกอันเหรอโอเค
一気に
โอ้โหม่วงทุกอันจริงดิ
ちょっと派手に。
โอ้โหม่วงทุกอันเหรอ โอ้โหรอบเกลือเหรอ
さあ来やがれ。
ยำฉามาทำไมเนี่ย
青い春。
โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวสิโกคู เออโกคูร่างนี้เดี๋ยวไม่ใช่ร่างนั้น โอ้ยโกคู ผมอยากได้ Ultra Instinct มาทำไม โอ้ยผมขาดเพชรอยู่แค่นิดเดียวเองอะจะได้ step ต่อไปแล้วอะ เกลือเกิน นี่เป็นโกจิต้าธรรมดา โอเคเดี๋ยวผมลองไปหาเพชรมาเพิ่มนะเดี๋ยวสุ่มอีกสัก step เอาไหมเอาไหมเออ เดี๋ยวมาเพชรมาเพิ่มแป๊บนึงนะ เฮ้ยในที่สุด ผมก็หามาได้แล้วครับ มา โอ้ยคือบอกไว้ก่อนนะผมแบบ ไม่ได้พากทีหลังนะเนี่ย มันโคตรลุ้นแล้วมันแบบโคตรเกลือแล้วผมแบบฟาร์มมาขนาดนี้แล้วแบบ มันเกลือ มันแบบ คือมันไม่คุ้มเลยนะแบบเสียไปแล้วแบบไม่ได้คืนมาอะไรสักอย่างอ่ะ มา นี่ผมก็ค่อนข้างพร้อมแล้วไป ไปตัดสินชะตาความเกลือชะตาชีวิตของเรากันดีกว่า โอ้ step ห้า step สุดท้าย แห่งความเกลือ ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะอ๋อคือผมขอแค่ตัวเดียว ขอแค่ Ultra Instinct โกคู ออกแค่ตัวเดียว โอ้ยไม่กล้ากดถ้ากดแล้วมันแบบโอ้ยยังไงก็เกลือแล้วอ่ะกดไปเถอะเนี่ย ก็แบบกดไปแบบก็ไม่ได้อะไรอ่ะแล้วก็แบบหายไปเลยอะ ก็เสียดายก็คือผมได้โกคูหกดาวมาแล้วก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นมั้ง โหลดเยอะไหมไม่ต้องลุ้นเลยเลยไม่โหลดเห็นไหม มาสองครั้งอ่ะสอง สามโหลดเร็วด้วยสี่ห้า เท่าไหร่ห้าครั้งเหรอ หก หกครั้งว่ะเฮ้ยดาวนาเมกใกล้แตก เอาว่ะแต่ยังเป็นร่างธรรมดาอยู่ เฮ้ยมีแสงลุงมีแสงลุงเยอะ อืมอืมอืม เฮ้ยแพ้ว่ะ
オラの全力だ。
แพ้เป็นซุปเปอร์ไซย่าไหมขาไม่ฮาไม่ฮ่าเฮ้ยซุปเปอร์ไซย่าด้วย ชนะไหมชนะไหม เฮ้ยเกือบแพ้ เริ่มเวจิต้ามาช่วย
何をしているカカロット。
เวจิต้าต้องมาช่วยแล้วนั่นไงสวย
サンキューベジータ。
นี่แหละที่ต้องการเวจิต้า คามิฮามิฮา เออเวจิต้ามาอย่างนี้แหละ ของดีมาแน่นอน มา
任せておけ。
อันนี้แบบกากามาก่อนกากามาก่อน
貴様のエネルギー。
เฮ้ยคุ้มให้ฟาร์มหน่อยมาคุ้มให้ที่เราฟาร์มมาหน่อยเถอะ มาเร็วมาเร็วตรงนี้แหละ
やれやれ。
ยัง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 มีอีกตัวเชื่อผมมีอีกตัวโกคู
さっさと終わら。
貴様はこの俺。
ไม่เอาอันนี้อันนี้มันพ่อโกคู
この鬼も
เฮ้ยโกคูโกคูอันใต้สติงโอ
見たまえ、素晴らしいだろう。
้ อะไรเนี่ย
これが最
จะมันบูเหรอ
ファイト。
อ๋อ โอ้ยแต่ได้จอมมารบูมาใช่ไหมมารบูมันเป็นตัวใหม่เหมือนกันนี่ใช่ไหมหรือเปล่า ไม่นี่หว่าไม่ใช่ตัวนี้จะไม่ใช่จอมมารบูร่างนี้เนี่ย โอ้ โอ้ครั้งสุดท้ายแล้วต่อไป step หก step ฟรีใช่ไหม Ultra Instinct มันต้องมาแล้วไหม โอ้มันเกลือจริงอ่ะเกมเนี้ยบอกเลยผมบอกเลยโคตรเกลือ คือแบบต้องร่ำรวยจริงอ่ะมันถึงจะแบบไม่เกลืออ๋อจอมมารบู มาครั้งสุดท้ายเฮ้ยต้องออกไปก่อนข้างนอกดิ เดี๋ยวยังมี step เจ็ด step แปดต่ออีกเหรอไม่ตลกแล้วตลกแล้ว นะ อ๋อมีแล้ว step สุดท้ายเนี่ย โอ้ย free summon ไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องหวังอะไรกับ free summon หรอกเฮ้ยโกคูได้จะลิงก์มากี่เปอร์เซ็นต์นะห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะ สิบ สิบคูณหกหกสิบหกสิบห้าตัวจากหนึ่งร้อย โอ้จะออกไหมเนี่ย โอ้ยมันแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยโกคูบูเหรอเอาเรียกก็อดบูเหรอเออไม่ใช่ซูเปอร์ไซย่าบู
オラが相手だ。
เอาว่ะ ดาวยังไม่แก้แตกด้วยเอ้ยรอบนี้ สู้กับโค้ดฟิเซอร์ได้ใช่ไหมเนี่ยใช่ฟิเซอร์ร่างทอง เสริมไคโอเคนไหม และความเกลือของผมรวมไว้ที่ คามิฮามิฮารอบนี้พลังคลื่นเกลือ สถานฟ้า มาดิก็ในฟิเซอร์ก็สู้พลังคลื่นเกลือผมไม่ได้หรอกนั่นไงบอกแล้วพลังคลื่นเกลือผมรุนแรง มันร้ายแรงมาก อือ อุ้ยมาชิ้นเล่นเลยวะ
私一人でもやってみせる。
ถามจริง ถามจริง เอ้ยทำไมไม่ไม่ตาฟ้าอันนี้ไม่แบบไม่ตาฟ้าโอ้ โอ้ยเกลือเกลือ
何をじろじろ。
เออไม่หวังเลยนะครับรอบปีอย่างเงี้ยโอ้โหเมื่อกี้มันแบบมันมาดีมากเลยนะมันน่าจะแบบของดีไม่ใช่เหรอเฮ้ยเปลี่ยนสี เฮ้ย Legendary Limited โอ้ <laughs> ไม่ โอ้ซามัสสูร่างร่างน่ารังเกียจมันไม่เท่อะโอ้ก็โกคู Ultra Instinct ผมมา โอ้จะคลิปเลยได้ไหมเนี่ยไม่ไม่มีอะไรดีๆแล้วว่ะเฮียนี่ไงมาแล้ว โอ้ยซามัสสู ไม่จริงโอ้ยซามัสสูเจ็ดดาวเลยเหรอ โอ้ต้องปั้นเลยไหมเนี่ยโอ้ยมาเจ็ดดาวเลยเหรอขึ้นเจ็ดดาวเลย ถามจริง โอ้ โอ้อยากได้โกคูอยากได้โกคูอะ ทำไมโกคู Ultra Instinct มันไม่มา ผมอยากได้โกคูอยากได้โกคู ไม่เอาตัวนี้เนี่ยเห็นไหมมันไม่เท่มันเป็นลำร่างใหญ่อ่ะ โอ้ มันไม่เท่อะ Ultra Instinct มันโคตรเท่เลยนะเป็นแบบร่างอวยนะแบบทุกคนต้องการน่ะมันอยู่ไหนวะมันแบบมันจะหมดแล้วเก็บเพชรไม่ทันแล้วอะ เออเอ้ยจริง โอ้ fuck โอ้ก็คูสุดแค่หกดาวเออมาได้แค่นี้เออ โอ้ หก step เลยนะเว้ยพี่ชาย ผมไปซื้อ boost มาอีกแล้วนะเมื่อกี้แบบไปแลก boost เอาเหรียญเนี่ยไปแลก boost มาแล้วนะแบบ ทำไมมันต้องเป็นตัวเนี้ย โอ้โหอัตรามันโอ้เกลือเกินเกลือเกิน โอ้ย <coughs> โอ้ไม่ได้ว่ะมันรับไม่ได้ว่ะมันรับไม่ได้รับความจริงไม่ได้ว่ะ เออมันเป็น Ultra Instinct ใช่ไหมเมื่อกี้อะผมเข้าใจแหละมันไม่ใช่โกคูอะ เออไอ้มันไม่ใช่โกคู
こっからが本当の勝負だ。
ไหนมาดูดิไอ้ซามาสึเนี่ยซามาสึ เออมันออกมาทำไมออกมาทำไม อยู่ไหนวะ ต้อง search หาไหมเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยซามาสึ เจ็ดดาวเจ็ดดาว อยู่ไหนอันเนี้ย ร่างนี้มันเก่งไหมวะทุกคนซามาสึร่างนี้มันเก่งไหม ผมไม่ค่อยชอบมันเลยวะ มันแบบแต่มันเป็น Legend Limited เจ็ดดาวเลยนะ แล้วมันอยู่ไหนเนี่ย What the fuck เอ่อ limit break ไง limit break อะ เจ็ดดาวเจ็ดดาวข้างบน ชึบชึบ Legend Limited Legend Limited ไม่ใช่นี้เหรอ Limit Break อยู่ไหนเนี่ย เธอต้องเป็น Legend Limited ป่ะ นี่ไงสามาสุ ฮ่า โอ้โหคือถ้าผมได้ผมขึ้นโกคูขึ้นดาวแดงเลยมั้งเนี่ย ก็คือแบบ เนี่ย เนี่ยโอ้โหมันขึ้นแบบพุ่งเลยนะดาวมันพุ่งเลยนะ คิดดูถ้าผมได้ซามัตสึมาดาวพุ่งขนาดนี้ถ้าได้โกคูกันได้สติงมาดาวมันพุ่งเลยนะ เนี่ย โอ้ยสามพันทับสี่พันด้วย ไม่เป็นไรรอเก็บกิจกรรมหรือว่ารอพวกที่มันมาให้ฟาร์มได้อยู่มั้งมันจะมีเหรอวะ มันจะมีอยู่จริงเหรอวะร่างอวยเนี่ย เออช่างมันเถอะโอเคแค่นี้แหละ พอเกลือเกลือเกิน